มาดูดิ มาดูลัมโบ้มา มาดูลัมโบ้กูบอกให้มันนอนข้างล่างมันไม่ยอมนอน มันมานอนเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้ มาดู มา นี่ดู ดู เอ้ยลัมโบ้ ลุก กูบอกให้นอนข้างล่างทำไมมึงไม่นอนมึงอะไรมึงมานอนอะไรตรงนี้ ฮะ บอกให้นอนข้างล่างไม่นอนนี่ กูบอกให้ลุกขึ้นมาขายของเนี่ย ลุกขึ้นมาเนี่ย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 ขายของจับรองเท้าไว้ จับไว้ รองเท้าคู่นี้นะครับ บอกเลยครับว่า ราคาหลักสิบ
ฮะ
หลักสิบบาท สวยไหม
เนี่ย สวยดิ
อ่า ราคาหลักสิบบาททุกคน สวยมากและไปกดเอาในตะกร้า
เฮ้ย นี่นะ
ราคาหลักสิบครับ
อุ้ยดีนะน่าใส่นะครับทุกคน
ลุง ลุงใส่อยู่ครับ
เนี่ยนะ
ลุงใส่อยู่ บอกให้มาขายของนี่หลักสิบนะไปกดในตะกร้าดูว่ามันสิบเท่าไหร่
เหรอ สิบเท่าไหร่โอเค
ไปกดในตะกร้าทุกคนใช้ดีมากและสวย
โอเคครับตะกร้ากด
ไป